สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเจอกับโชว์หนึ่งของเพื่อนๆเราทุกคนครับ มอบให้
จอห์น
จอห์นครับ ครับใช่ไหมครับ เริ่มเลยไหมครับ
action
โอเคนะ
เอาเลย
โอเค
ที่แสงและดวงดาว
อย่าเองอย่าเอง
คล้ายกันคนเริ่มหมดไฟ
ที่อาทิตย์ร้อนแรงมาจากฟ้าแล้วไม่เคยวนกลับใครคนนั้นมันไม่อยาก หายใจ อ้าวอ้าว
โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่า
ฤดูกาลเริ่มเปลี่ยนแปลง ไม่มีฝนฟ้าก
ลามาโลกสวยไม่งามแห่งเดียว
ขาดความรักมันกำลัง หาย
หัวใจ
เคยหอมเคยกอดคิดฮอดแต่ในหัวใจนั่นก็ไว้ที่หน้านั้นมาไหมก็หาแต่น้ำตาเลยบอกที่คอยยังจำได้บอกคำสัญญายังจำได้บอกได้ไม่บอกจะได้ไทยคิดฮอดเด้อคิดฮอดเด้อที่จังใด
ยังคิดถึงเธอ
มันคือโลกนั้นฉันดูโหด และก็ฟ้าแสนไกล ก็มาได้ไหมยังคอย